ครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับบุคคลผู้หนึ่งที่ได้ติดต่อมาเพื่อขอยืนยันให้คนทั้งโลกนั้นได้รู้ว่าเขานั้นไม่ได้พัวพันหรือเข้าไปเสพยาเสพติด ส่วนเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปติดตามครับ สวัสดีครับพี่ ดีครับ พี่อันนี้ที่ที่โทรหาผมเรื่อง
ครับ
จะขอให้ตรวจฉี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวพี่เชิญนั่งก่อนนะครับพี่
ครับผม
นั่งนั่งกับพี่เขานี่เลยครับข้างๆกันเนี่ยแหละเดี๋ยวจะได้คุยกันหน่อยฮะ คือคืออย่างนี้ก่อนนะครับพี่ ขออนุญาตเหยียบไมค์หน่อยฮะ
ดีไหม
พี่ครับวันนี้คือ คือพี่ต้องที่พี่ติดต่อมาหาผมอะครับ
ครับ
พี่มีวัตถุประสงค์อะไรเหรอครับ พี่แนะนำตัวก่อนได้ไหม
ชื่อกฤษดา
พี่ชื่อกฤษดา
ใช่ครับผม
พี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
จำได้เลยครับสี่สิบหนึ่งครับ
สี่สิบหนึ่งแล้ว
ครับผม
ที่พี่โทรหาผมวันเนี้ยพี่อยากให้ผมช่วยเหลืออะไรครับในฐานะที่ผมเป็นสื่อของประชาชนนะฮะ
คือ ผมเบื่อปากคนบางทีก็พูดว่าผมเกี่ยวข้องกับยา
ครับ
ครับด้วยการนินทารู้ซุบซิบอะไรกันเนี่ยครับผมคิดว่ามันเป็นงั้นแล้วทีนี้มันเป็นอันตรายกับผมไง แล้วเผื่อผมไปเจออะไรไม่ดีหรือคนไม่ดียัดใส่ผมเนี่ยชาวบ้านเขาต้องพูดต่อไปเขาจะไม่เชื่อผมอะไรเงี้ย
ครับ คือว่า
มันเป็นอันตราย
พี่กำลังทุกข์ใจที่มีเพื่อนบ้านหรือคนรอบข้างพี่
ใช่
ซุบซิบกัน
ไม่ความ ครับผมความคิดของผมนะผมว่าเขาเขาพูดกันไงแต่ผมไม่เอ่ยว่าเป็นใครหรืออะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าผมได้ยินแล้วผมความคิดผมว่า
ครับ ครับ เขาพูดกันว่าเหมือนทำนองว่าพี่ไปพัวพันกับสิ่งไม่ถูกสิ่งไม่ดียาเสพติด
ใช่ครับใช่ครับทีนี้ผมเลยมามาตรวจเพื่อป้องกันตัวเองเผื่อผมจะไปโดน อะไรไม่ดีที่มาเขามายัดใส่ผมแล้วชาวบ้านเขาจะหาว่าผมผมบอกว่าผมไม่ใช่เงี้ยแล้วเขาจะมาบอกว่า
ครับ ครับ
ไอ้นี่นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ที่เขาพูดกันมา
คือพี่มีความกังวลใจแบบนี้
ใช่ครับ
ปัจจุบันพี่ทำอาชีพอะไรบอกได้ไหมฮะ
ผมเป็นรอพอครับ
เป็นรปภ
ใช่ครับผม
ก็คือความไม่สบายใจที่กลัวว่าคนอื่นจะมองพี่ไปพัวพันกับสิ่งนี้
ใช่ครับ
วันนี้พี่จึงเดินทางมาร้องสื่อเพื่อต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ผมบอกพี่ก่อนนะครับว่า
ครับ
คลิปนี้จะเผยแพร่ไปทั่วโลก
ครับ ครับผม
พี่ไม่อายหรอครับพี่พี่ยอมที่จะเปิดเผยต่อสังคมหรอครับ
ไม่อายครับเพราะผมเคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาแล้วแต่ผมไม่เคยขายครับแต่ว่ามันนานตอนวัยรุ่นแล้วครับ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ผมก็เลิกมาแล้ว
ครับ
แล้วความที่ผมเลิกมาแล้วคนไม่ชื่นชมอ่ะแต่กลับกลายเป็นคนคำนินทาอย่างเงี้ย
อ่าครับ ก็แสดงว่าคนยังจำภาพในอดีตของพี่ในที่เป็นวัยรุ่น
ผมเลย ใช่เขาก็เลยมามาพูดว่าผมอย่างนั้นอยู่แต่ผมไม่เอ่ยชื่อว่าใครนะแต่ผมคิดว่าผมรู้ว่าเขามาพูดจริงๆอย่างเงี้ยได้ได้ยิน
ครับ ครับ ผมถามพี่ตรงๆเลยนะฮะปัจจุบันเนี่ยพี่ยังพัวพันกับสิ่งเหล่านี้ไหม
ไม่ไม่ครับ
พี่ยืนยันได้
ได้โดยที่วัดต่อหน้าวัดเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าผมพูด เท็จยังไงก็ขอให้ผมเป็นอะไรไปเลยครับหน้าวัดเนี่ย
อ่าครับ ครับ
ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแล้ว
คือวันนี้พี่อนุญาตให้ผม ตรวจฉี่เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจออกสู่สังคมได้
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมจะไม่เซ็นเซอร์ใบหน้านะ
ครับ
ผมไม่ปลดบังผมจะไม่ปิดบัง
ครับผม
ตัวตนของพี่เพราะเจตนาของพี่ต้องการให้สังคมรับรู้ว่าพี่ไม่ได้ยุ่งจริงๆ
ครับ ครับ ครับผม
พี่อยากใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนคนทั่วไป
ครับผม
โดยที่พี่ไม่อยากให้คนมานินทาเพราะว่าร้ายพี่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยเดินทางมาวันนี้
ใช่ครับ
อันนี้เบื้องต้นผมขออนุญาตก่อนได้ไหมครับพี่
ครับ
ผมขอให้น้องเขาก่อนที่จะไปตรวจปัสสาวะเนี่ย
ครับ
ผมจะไม่ไปฉายรูปตรงนั้นนะครับ แต่ผมอยากให้น้องเขาดูคร่าวๆได้ไหมครับเพื่อให้คนที่เขาดูคลิปนี้อยู่ได้รู้ว่าพี่เนี่ยไม่ได้เตรียมฉี่มา
ครับ ครับไม่ได้เตรียมครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเอางี้นะครับ
ครับ
ผมจะตัดขั้นตอนในตอนตรวจปัสสาวะไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในตอนที่ตรวจสารเลยดีไหมครับ
ครับผม
แต่วันนี้ผมจะขอตรวจสารพี่ในเมทแอมเฟตามีนเท่านั้น
เอาทั้งหมดเลยนะทั้งกัญชาทั้งอะไรหมดเลยครับ
อ่าคืออย่างเงี้ยพี่กัญชาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งมันไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายละไม่เป็นไร
ก็อยากให้ ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้เขารู้ไปเลยไงว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งนั้นเนี่ย
ครับ อ่าครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปปัสสาวะที่ห้องน้ำกับน้อง
อะไรทั้งนั้น ใช่ทั้งกัญชาทั้งยาผม
น้องเขาจะขออนุญาตคุมพี่
ใช่ครับ
เราก็ไปค้นไปขอขออนุญาตดูได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
เพราะว่าเพื่อที่เราจะผมเองก็จะได้สบายใจว่าพี่ไม่ได้เตรียมฉี่มา
ได้ครับ ได้ครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีหนึ่งตอนตรวจปัสสาวะเลยนะ
ครับผม
ครับพี่ครับอ่าครับ ตอนนี้ก็ได้มีการปัสสาวะมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีน้องสื่อได้เข้าไปดู
ครับ
ตอนที่พี่ปัสสาวะ แต่ว่าผมเองไม่ได้นำภาพส่วนนี้เผยแพร่ออกให้คนได้ชมนะครับแต่ผมเองจะเป็นขอส่วนหนึ่งที่การันตีได้ว่าปัสสาวะนี้เป็นปัสสาวะที่ไม่ได้เตรียมมา
ครับ ครับ
เป็นบริสุทธิ์ใจ
ครับ
ที่พี่ได้ปัสสาวะออกมาเองต้องการจะยืนยันนะครับน้อง
ครับผม
น้องคุมทุกขั้นตอนไหม
ขั้นตอนครับทุกขั้นตอน
ไม่ไม่ได้มีการเตรียมปัสสาวะมานะ
ไม่มีครับ
เราดูแลอย่างดีเราเราคุมเข้มนะเมื่อกี้นี้
ครับ
ยืนยันนะเอาละครับงั้นเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมก็จะให้น้อง ทำการตรวจปัสสาวะ
ครับผม
สองอันนี้เป็นเมทแอมเฟตามีน
ครับ ครับ
อันหนึ่งผมจะให้ ผลออกมาดูก่อน
ครับ
ถ้าขึ้นหนึ่งขีดก็แสดงว่าพี่เป็นผลลบ
ครับ
แต่ถ้าขึ้นสองขีดนั่นส่งผลว่า
ครับ
พี่อาจจะมีสารแอมเฟตามีน
ครับ
พี่ฟังผมก่อนนะครับ ถ้าเกิดเจอสารเนี่ย
ครับ
ผมจะต้องเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับพี่พี่ไม่กลัวหรอครับ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวจริงๆหรอครับ
จริงๆครับ
แล้วอีกอันนึงเนี่ยผมจะตรวจซ้ำเพื่อให้ยืนยันได้ว่าผลเนี่ย
ครับ
เป็นผลที่ชัดเจนไม่ได้มีความบกพร่องของ
ครับ
อุปกรณ์การตรวจ
ครับ
เนาะเพราะว่าพี่เองก็
ครับ
รู้เลยนะครับว่าอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่หน่วยงานราชการใช้
ครับ
นะครับมันค่อนข้างที่จะมีมาตรฐาน
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นผลตรวจไปพร้อมๆกันเลยนะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคงั้นน้องเริ่มตรวจเลย โดเอาอีกอันนึงออกมาเลยแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาดูตรงนี้เลยครับ
นี่ครับแกะหลังเลย
นี่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะฮะเรามาดูกันก่อนนะครับก็นี่เป็นที่ตรวจเมทแอมเฟตามีนนะฮะโอเค หยอดมาเลย สองอัน พี่ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ครับ
นี่นะครับก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับน้อง
ครับ
นักข่าวอีกคนหนึ่งก็นำปัสสาวะของคุณพี่ หยดเข้าไปที่ตรวจแล้วนะฮะอ่ะหยดหยดอีกอันหนึ่งเลยให้พี่เขาดูพร้อมๆกันเลยครับ ถ้าขึ้นอีกขีดหนึ่ง
ครับมั่นใจครับ
ผลจะเป็นบวกทันทีนะพี่รู้นะพี่เนาะ
ว่าผมไม่ได้ครับผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะ
ครับ
ส่วนมากกินแต่เหล้า <laughs> ไม่ได้ ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
ครับ นี่นะครับทุกคนก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าอันนี้นะครับเป็นผลการตรวจสองอันซึ่งเป็นเฟตเมทแอมเฟตามีนนะครับเพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาดของอุปกรณ์การตรวจเราจะใช้สองอันนี้นะครับ นี่นะครับหาก ปัสสาวะวิ่งผ่านตัว C แล้วนะครับแล้วขีดเกิดขึ้น ชัดเจนเหมือนขีดแรกตัว T นั้นบ่งชี้ได้ว่าพี่ คนนี้ ได้มีสารเสพติดแต่ว่ายังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นสารอะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตอนนี้ผมจะไม่ไม่ ไม่ตัดคลิปออกนะครับเพื่อป้องกันการตัดต่อนะพี่นะ
ครับผม
นะครับ ก็พี่ก็จะได้สบายใจเพราะว่าคลิปนี้
ครับ ครับ
จะออกข่าว
ครับ
ทุกเกือบทุกช่อง
ครับผม
แล้วก็จะออกสื่อโซเชียล
ครับ
พี่รับได้นะ
รับได้ผมก็เพื่อจะมาปกป้องตัวเองนะครับ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคงใช้เวลาอีกประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวโดถ้าถ้าผลออกแล้วบอกนะ นี่นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างรอผลการตรวจสารเสพติดนะครับซึ่งโดยเฉพาะสารเมทแอมเฟตามีนซึ่งเป็นยาเสพติดประเภทที่หนึ่งนะฮะโดยเฉพาะยาบ้ายาไอซ์ยายาอีนะครับ ก็จะอยู่ในโหมดของเมทแอมเฟตามีนนี้นะครับ โดยตัวตรวจนี้จะขึ้นทันทีเป็นสองขีดคือบวกนะฮะ เอาละครับตอนนี้ผลก็น่าจะ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้ผล ก็ รออีกสักนิดนึงนะครับให้มันชัดเจนออกมานะฮะ ตัวหยดปัสสาวะเข้าไปอีกหน่อยเหมือนปัสสาวะน้อยไปปะ อีกปัสสาวะเข้าไปอีก อ่าอีกอันหนึ่งเลย ครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ซึ่งอาจจะต้องเสียเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าผมเองนั้น จะไม่ตัดคลิปวิดีโอนี้ออกนะครับเนาะพี่นะก็ผู้ชมที่ดูอยู่ก็อาจจะเสียเวลากับการตรวจครั้งนี้ช้านิดนึงนะฮะ โอเครอน่าจะรู้ผลแล้วล่ะ นี่นะครับ เอาละครับเดี๋ยว เรามาดูกันผลน่าจะชี้ชัดแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ผลอ่าเดี๋ยวคุณพี่ถือถือไว้ในมือหน่อยนะครับ
ใช่
สองอันเลยพี่ถือถือในมืออ่าครับ
ผมเหรอครับ
ถือไว้ในมือครับ อ่าโอเค พี่อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้พี่ช่วยช่วยเอียงเป็นแนวตั้งให้ผมหน่อยนะฮะ ถือถืออย่างนี้อ่ะถืออย่างนี้ อ่าถือให้คนเห็นแถบอะครับให้เห็นเห็นผลของพี่นะครับ อ่านะครับ
ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวช่วยกลับด้านหน่อยครับพี่อันนี้ให้อ่าให้เหมือนกันโอเค เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับพี่ซึ่งตอนนี้ผลที่ผมเคยตรวจผู้เสพยาเสพติดนะครับ
ครับ
ในกรณีถ้าเกิดว่าเป็นผลบวก
ครับ
ตัวตรวจนี้จะขึ้นสองขีด
ครับ
แต่วันนี้นะครับ ผลนี้ออกมาเป็นลบ
ครับ
ซึ่ง อาจจะเป็นสิ่งชี้วัดยืนยันได้ว่าพี่ไม่ได้ไปพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายโดยเฉพาะเมทแอมเฟตามีน
ครับ
หรือยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งนะครับ
ครับ
นะครับพี่ คืออย่างนี้นะครับก็ผมจะบอกพี่วางได้เลยครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตคุยกับพี่นิดนึง ตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับพี่
ก็สบายใจขึ้น
พี่สบายใจขึ้นเพราะวันนี้ผมเองเป็นสื่อสังคมเราจะนำความจริงเผยแพร่ออกสู่สังคม
ครับผม
สิ่งนี้นะครับพี่ ผมขอบอกพี่นิดนึงก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นสิ่งชี้ชัดได้ว่าพี่เป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดี
ครับ
ว่าพี่เคยยุ่งมาก่อนหน้าหรือยุ่งอยู่หรือเปล่า นะครับแต่ณปัจจุบันณเวลานี้นะครับวันนี้วันที่ ยี่ไอ้วันนี้วันที่สามสิบ
ครับ
สิงหาคมนะครับเวลาประมาณสิบสี่ สิบหกนาฬิกานะโดนะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นสิ่งชี้ชัดยืนยันได้ว่าตัวพี่เองไม่ได้ไปยุ่งกับยาเสพติด
ครับ ครับ
แต่ผมไม่ได้บอกว่าก่อนหน้านี้พี่จะยุ่งหรือไม่ยุ่งนะครับแต่ว่าพี่รู้อยู่แก่ใจ
ครับ ครับ
ความดีหรือไม่ดีนั้นมันไม่ได้ชี้ชัดอยู่ที่ผลตรวจนะครับพี่แต่ผมเองในฐานะที่ผม
ครับ
เป็นสื่อสังคม
ครับ
ผมก็อยากให้พี่ รับรู้ไว้ว่าวันนี้ผมเป็นสื่อมาเป็นสักขีพยานให้กับทุกคน
ครับ ครับ
ได้รู้ว่าณวันนี้เวลานี้เลยเนี่ยพี่ไม่ได้ยุ่งกับยาเสพติด
ครับ
ไม่ได้เสพ
ครับ
นะครับส่วนหลังจากนี้ พี่รู้ใช่ไหมครับว่า มันเป็นดาบสองคม
ครับผม
หากวันใดวันหนึ่งที่พี่เข้าไปยุ่งหรือพัวพันกับยาเสพติด คลิปนี้สิ่งนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายชีวิตพี่
ครับผม
เพราะวันนี้มันก็เหมือนวันที่พี่กำลังประกาศให้คนในสังคมรู้ว่าพี่คือคน
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เขาเรียกว่าคนอะไรพี่
คนดีอะ
ใช่
ครับผม
พี่กำลังจะบอกแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม
ว่าพี่เป็นคนดี
ครับก็ น่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะผมคิดว่า
ครับคืออย่างนี้นะครับพี่ผมนะเป็นคนที่สนับสนุนให้ทุกคนเป็นคนดี
ครับผม
วันนี้ผมรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่มีสองแง่สองง่ามแต่ผมเชื่อว่า
ครับ
มันจะเป็นสิ่งที่เตือนใจพี่อยู่ตลอดเวลาว่า เมื่อพี่ใช้ชีวิตแล้วพี่เห็นคลิปนี้พี่จงภูมิใจไว้นะครับว่า พี่กำลังบอกให้สังคมได้รู้พี่กล้าเป็นลูกผู้ชายที่จะบอกทุกคนรู้ว่าแม้อดีตพี่อาจจะเป็นเด็กเกเรเป็นคนทำสิ่งผิดพลาดพังบ้างแต่วันนี้พี่กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วแล้วก็ประประกอบอาชีพสุจริตโดยการเป็น
คนดีครับ
และพี่ทำงานอะไรครับตอนนี้
รอพอครับ
เป็นรปภนะ
ครับ
นะครับก็ยังไงก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ก้าวเดินต่อไป
ครับ
พี่เองติดต่อมาหาผมพี่ก็คงรู้ว่าผมเป็นคนแบบไหนถ้าดีผมก็จะสนับสนุนพี่
ครับ
อย่างน้อยๆวันนี้ผมเชื่อว่า คนจำนวนมาก
ครับ
ก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ผมนำมาเสนอ
ครับ
ว่าเราไม่ได้มาเมคขึ้น เราไม่ได้จัดฉากขึ้น
ครับ
เพราะผมก็ไม่รู้จะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร
ครับผม
แต่ผมแค่กำลังบอกให้ทุกคนรู้ว่าในสิ่งที่พี่กังวลใจที่พี่กำลังคิดมากที่พี่กำลังเห็นว่าคนรอบข้างพี่นั้น
ครับ
อาจกำลังมองพี่ดำเนินวิถีในสิ่งนี้ ผมก็อยากเป็นกระบอกเสียง นะครับ
ครับ
ว่าพี่ไม่ได้ไปยุ่งแต่หากผู้ใดที่ดูคลิปนี้ และรู้ว่าพี่กระทำความผิด ผมขอให้ทุกท่านแจ้งผมมาได้เลย
ครับ
ผมพี่ยินยอมให้ผมเอาตำรวจไปจับไหมครับ
ครับ
ยินยอมชดใช้ในสิ่งที่จะทำไหมถ้าเกิดว่าทำผิด
ครับ
พี่ยินยอมนะ
ครับ
แล้วพี่คิดว่าวันนี้ ทุกคนจะเชื่อพี่ไหม
ก็ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงๆอะครับ
ครับ
ผมมั่นใจ
พี่มั่นใจเหรอครับ
ครับผมเพราะผมครับผมให้ผมไม่เดินไปสาบานด้วยดีกว่าให้
พี่กล้าสาบานเหรอครับ
ใช่ฮะกล้าครับ
ให้ผมอัดคลิปตรงนี้ไหม
ได้ได้ครับ
อ่ะงั้นพี่สาบานต่อหน้าอันนี้คือวัดนะครับต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
งั้นขอให้พี่พูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับ
วัดโสธรนี่ครับ
ครับพูดได้เลยพี่พูดตรงนี้หันหน้านี้ก็ได้ครับ
ครับ ผมนายกฤษดาชำนาญเวชขอสาบานกับหลวงพ่อโสธรว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี้ ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดที่พิษภัยต่อบ้านเมืองและสังคม ตั้งนานแล้วแต่สมัยวัยรุ่นผมเคยผิดพลาด แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแล้วครับจริงๆเลยครับ ผมสาบานว่าถ้าผมไปยุ่งเกี่ยวจริงๆขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเขาธนมานี้ ให้ผม เป็นอะไรก็ได้ ให้ไม่เจริญให้ ให้เกิดอะไรกับชีวิตผมที่ไม่ดีขึ้น ให้ผม เกิดอะไรที่ไม่ดีต่อชีวิตเลยครับ
พี่ไม่กลัวมีอันเป็นไปหรอครับท้าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้
ครับไม่กลัวครับเพราะผมพูดความจริงว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดที่พิษภัยต่อบ้านเมืองและสังคมมานานแล้วครับผม
เอาละครับ ครับคือนอกจากที่มีสื่อนะครับที่เป็นสักขีพยานให้พี่
ครับ ครับ
วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนสถานแห่งนี้ก็จะร่วมเป็นสักขีพยาน
ครับ
ให้พี่เดินก้าวต่อไปนะครับพี่
ครับ
ท้ายท้ายที่สุดนี้นะครับพี่ผมเอง ขอบคุณพี่นะครับ
ครับ
ที่พี่กับที่พี่เป็นคนดี
ครับ
แล้วผมเองน้องป๊อปเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ก้าวเดินต่อไป
ครับผม
พี่จำคำผมไว้นะครับ
ครับ
ต่อวันนี้ผมทำดีแค่ไหนก็มองก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มองผมไม่ดี แต่ถ้าผมยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแล้วเราไม่เชื่อมั่นตัวเองว่าเราเป็นคนดีแล้ว
ครับ
เราจะไม่มีกำลังใจที่เดินต่อไป
ครับ
ทุกวันนี้ผมขออนุญาตถามนะพี่มีใครให้พี่กินไหม
ไม่มีครับ
คนเหล่านั้นเขามาดูแลชีวิตพี่ไหมครับ
ไม่ครับ
เขามาให้อะไรกับพี่ไหม
ไม่ครับ
ยามพี่เจ็บป่วยเขาสนใจไหมครับ
ไม่ครับ
ในเมื่อเขาไม่ได้สนใจ
ครับ
พี่ก็ทงทำดีแล้วไม่ต้องสนใจในสิ่งที่ว่าเขาจะคิดยังไง
ครับ
นะครับ
ครับผม
พี่ก็จะได้อยู่แบบ มีความสุข
ครับ
ถ้าพี่คิดว่าวันนี้คนนั้นคิดแบบนี้คนนี้คิดแบบนั้น ผมถามว่าเราจะมีความสุขไปได้ยังไงครับ
ครับ ครับ
ในเมื่อสิ่งที่พี่พูดถึงว่าคำว่าคนอื่นเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นคุณกับชีวิตพี่นอกเสียแต่ ซ้ำเติม ทับถมหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้พี่บั่นทอน
ครับ
ขอให้พี่สู้ต่อไปแล้วเชื่อผมว่าพี่ต้องเชื่อมั่นตัวเองนะครับ
ครับ
อย่างน้อยๆเมื่อพี่ผ่านวัดแห่งนี้พี่จงจำไว้ว่าพี่ได้สาบานเอาไว้
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้
ครับ
ผีสางรู้
ครับ
พอแล้วครับพี่
ครับ
และก็ตัวพี่เองรู้
ครับ
โชคดีนะพี่นะ
ครับ
ครับ ครับพี่ เอาละ ก่อนจากกันก็ น้องคนนี้คือสื่อนะสัตหีบ
ครับผมครับ
เขาการันตี
ครับ
เยี่ยมให้พี่เลยว่าพี่เป็นลูกผู้ชายตัวจริง
ครับ
นะครับงั้นผมขออนุญาตนำสิ่งเหล่านี้
ครับ
ออกสื่อ
ครับ
นะครับพี่
ครับ
ครับ